ไปไปจะเบ็ดผ่ากับมาหนังเผาก็ม ouais ม่ให้เก็บในแม่นกนะในหนกในนกตัวเดียวอ่าหนกในหนกหัวจุกตัวเดียวนังเผาก็มม่ให้เลยมือปืนมาบอกหนึ่งก็ไมให้ก็ต่ำ nè cả mật này Mới sẽ biết xám nhưng nó cũng hay có nên Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không นันและวักัดบ่ปืนคอยหลังน้ำมันทรงทียังบริสุรน้ำยาเย็นมางิับเอ่ิันี่อหน้าต้นน้ใสเออต้ผาจะเอาให้เบาวมื่อยิ่งเดีราจักสี่ห้าบาทอ่าเบิ้ง ลามเอียนอ่าผลักเลยเนาะโอ้ผลัปลอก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 เห็นเลยอายมาเออลมเอียนใหญ่ตัวหนึ่งมอหนึ่งยังไปยิงนูปีเตียถอยเยนาะ อันนี้วิธีถวยกระป๋าใส่ห,อหมอลมน่นไผแล้วก็กดึงออกมันกว้างนอนปลาคืนหนึ่งปลากระบริปาลาแล้วทุ่งหายทุ่งหน้าใส่เบ็ดแล้วก็นอนปลาปลายามองกี่บุได้สตโตปลาหน่อย เบ็ดลอยปลายลอยก่อิบลางยัง3ามิลางใส่บมด์มัดขำก่อนนอนเทียงก็จะนี่เห็นไหมม้มันจะแก่พอนลองทำไมหลืมครักลวนสลาดสำหนึง่งงะออกกว้างเลยอันนี้บังขับลายบะไ้เด้แถมไม้บนี้เอาแน่ เจอก้อนโบนยวอผลใบขนาดน้อกฟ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 อกไปในเรื่อเหมือ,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 อมเนเนาะ ยังโนูบม่ได้ยินเชียงปืนนะฟังเชียงปืนผู้มงใส่เบ็ดกะอยู่คนละเนาะเป็นพายายืมถือถวยมาสินะจางได้บอก ด้เนาะหึก็ล่เข้าไมครับคือสิเปื่อยเลยเนาะลูกผดแห้งชำมอดิตดูแลวโอโมน้อยรกร่มๆ่อยหนึ่งเนาะอู้ มีที่เห็ดถวยกระปางใส่ลามเอียนเป็นบางหน่อยโุราณไพ่ไุ่ได้

sai <tôi> sư Bố thức. Nhưng bố đòn. nói điều, tạm con. Láng này chú bố hiến khăn. nhớ đừng phải Yên bò yên là đừng mà tìm tìm lùi lập là phải lùi lèo vừa nói bụi bụi lùi đây lùi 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 bố ได้เลยเบ็ดข่อยเอาปลาหนีระโบมีเบ็ดเปลี่ยนตอนเช้าเราก็ย่าเหมือก็กูไปเลยเบ็ดบอรหนึ่งนี่ล่ะนี่เหยือห่อบุออรอนบ่โอ้กโหเหยื่อบุรอนแล้วบ่โอ้ยตามเหยื่อก่อน,อนตอนเ่าวตามเหยื่อจได้ยินเสียงปลาปนปุบป่วนมาถือแล้วบ่อัอนนี่ก้ลัหนึง

mất lời là khỏi tôi nhảy vô sao mà cuội à. ui khuyến thương bố có tí chỉ chắp ở cầm nạm đây rồi bởi mình khá thứ cộng nhảy vô โอ้ยมันมันมันตอนห้างเงียงประดุกอุกิบุรีไายเบิ่งนี่ล้างนี่แหละตามเงีย่เลยมันนี้มยงผู้ถือกองให้ได้บ่ลุงคุพูอฮากมาหอดเบ็ดเป็นแก่ชีสุดเลยได้บ่ปลาน่ะได้อยู่บ่ <c ười> โอ้ยหากรได้ประดุกตัวเดียวนี่นะ โอ้บวถึกบวถึกรูปแล้วรูปแล้วสุดนี่โอ้มันใส่อยู่บนละผ้ามันก็นบวได้โอ้โฮร้อนนะบวดเปลี่ยนได้บวถึกเนาะร้อนหมดน,นี ตามเนี่ยก่อนเพิ่นก็บ,บ่ถึกอโอ้ค่อยเนี่ยโปมีหดปลาเนี่ยก็บปุ่คอยรอนโอ้ยน่กบุ่อึน้านนี่กับ,บ,กบุ่ถึก นีอยามล้างต่อไปอีกขบเห็นสายเบ็ดบาดโอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอโอ้ปลาคอน้อยปลาคอน้อยเนาะมันคือน้อยแต่มันคือบัวใหญ่คือของเจ้าของว่ะโอ้ยมาผู้เดียวก็ตลกนะพี่น้องนี่อุ้ยไปแล้วบ่ยัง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 บุไปนี่ นี่ปะขอน้อยปะขอน้อยปะขอน้อยเอาปลาก่อนเอาปลาก่อนยามลังต่อไปบันคือปะขอน้อยโอ้ยก็บัเอาตัวซัมบีแขงนี่เนาะเหมือนไปสายปลายเสดได้เหมือนโบได้โอ้โโอ้หินก็ถือปะขอน้อยเลยตัวเนี้ยเป็นเสือมดตัวใหญ่นี่เห็นปะนี่นี่ Lần bay vậy Như cái ba đường quá này Lạc này Ủa, khổ quá Sao nó khẳng khổ Ồ, Xảy đường này Mua nhạc thử bệt loại hộp xịp láng. ฮ่กะติป uh. ้าดันสองสักปะคอน่อสองโอึขันนี้มันยังดึงลงไปนี่อู้ปปปปอนป้อนนอะไรันนี่อ้ปลเสือมเสน่อยนี่โอถือกระบุเมีตัวใหญ่ Chỉ có xem nữa này. Oh, Ô, hồi xử lý cái hến này. Như là kiếp. Mùi tôi nhảy bó, bà này. Tôi nổi bó. Như có một thứ. Như là lòn. Tài tài. Tôi khỏi nổi. Hoa bà con มันสีรูดมงนี่แหละใส่กระลับใส่กระลับล้างหนึ่งนด้เอนี่เฮ้ยยังบดถึกไปน้อยอ่ะมันยังกระโลอยู่ไปต่อบดถึกก็บ่เอาเนี่ยมันบดถึกแล้วนี่ไงเนื้อบรอน แล้วงหนึ่งะนะพบร่อแล้วบางหนึ่งเนี่ยเยังมัวร้อนางแล้วน,นี่เลย